สวัสดีครับพบกับเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยครับในวิชาสังคมศึกษากับครูกนกจันทราครับ part นี้ยังเป็น part เกี่ยวกับการตะลุยโจทย์นี่ช่วงนี้จะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วของนักเรียนม .หก ใช่ไหมครับที่จะต้องแบบว่าต้องตะลุยโจทย์อย่างจริงจังแล้วหลังจากที่ทนเนื้อหากันมายาวนานเนาะอย่าลืมว่าการทำโจทย์สำคัญมากครับเพราะว่าเราทำให้เรารู้ว่าตัวเองเนี่ยมีจุดบกพร่องตรงไหนแล้วก็เนื้อหาสังคมศึกษาเนี่ยเยอะมากนะแต่จริงๆแล้วพอเราทำโจทย์บ่อยๆก็จะรู้ว่าออกอยู่ไม่กี่เรื่องเป็นหลักๆใช่ไหมข้อสอบอ่ะเขาจะไปออกซ้ำนะคำว่าซ้ำหมายความว่าออกแบบเรื่องเดิมออก copy paste คงไม่แต่ว่าเขาจะเอาคำเฉลยจากในอดีตเนี่ยมาเป็นโจทย์ใหม่ในอนาคตเนาะเขามาเริ่มจากเรื่องแรกเลยตอนนี้เนี่ยเป็น part ข้อสอบที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนี่ครั้งนี้เป็นเริ่มที่ข้อยี่สิบสามนะข้อนี้ก็จะเป็นข้อเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์มาดูดีกว่าครับเศรษฐศาสตร์ข้อแรกเลยมาข้อยี่สิบสามก็ถามว่า ข้อใดไม่จัดว่าเป็นปัจจัยทุนหรือสินค้าทุนตามความหมายทางเศรษฐศาสตร์อ่ะตรงนี้ก่อนเลยนะ keyword ของคำนี้คือคำว่าไม่ต้องวงกลมคำนี้ก่อนเร็วเพราะว่าเวลาข้อสอบให้มาเนี่ยฟอนต์มันจะเท่ากันหมดเลยนะไม่มีการขีดเส้นใต้แต่คำเน้นนะเราต้องเน้นด้วยตัวเราเองใช่ไหมไม่จัดว่าเป็นทุนอ่าทุนคำว่าทุนเจอคำว่าทุนไหมทุนคืออะไรอะทุกคนทุนมันคือสิ่งที่เราใช้ในการผลิตสินค้า ทุนไม่ใช่เงินจำไว้นะ ทุนเนี่ยไม่ใช่เงินนะเพราะเราไม่ได้ใช้เงินในการทำสินค้าถูกไหมแต่เราเอาอะไรมาทำสินค้าเอ่ยพวกเครื่องจักรอ่าพวกวัตถุดิบอืมหรือไม่ก็พวกอะไรแรงงานสัตว์อย่างนี้เป็นต้นพวกนี้คือทุนในการมาทำสินค้าเนาะฉะนั้นเงินไม่เป็นทุนนะฮะคราวนี้มาดูข้อสอบสิข้อหนึ่งไม้สอยมะพร้าว นี่คือเครื่องไม้เครื่องมือใช่ไหมอ่ะใช่สองลิงที่ใช้เก็บมะพร้าวอันนี้เป็นแรงงานสัตว์ใครไม่รู้รู้วันนี้นะแรงงานสัตว์เนี่ยเขาก็จัดอยู่ในทุนนะฮะจัดอยู่ในทุนแต่ถ้าเป็นแรงงานมนุษย์อันนี้จะปัจจัยแรงงานเลย นะครับดูต่อเลยมาคราวนี้ทึงๆกระต่ายขูดมะพร้าวก็คืออะไรก็คือเครื่องจักรนั่นเองอันนี้คือเครื่องจักรใช่ไหมครับข้อสี่มะพร้าวที่เก็บมาจากสวนอืมข้อที่ห้ารถกระบะที่บรรทุกมะพร้าวรถกระบะนี่เป็นเครื่องจักรเนาะเป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมจริงๆข้อนี้ ข้อนี้ดูดีๆข้อที่สี่เนี่ยมันดูกำกวมมากๆนะ คือถ้าเราโฟกัสที่มะพร้าวอะมันก็จะเป็นวัตถุดิบซึ่งมันก็จะเป็นทุนนั่นแหละเพราะวัตถุดิบก็ถือว่าเป็นสินค้าขั้นกลางที่ป้อนโรงงานใช่ไหมแต่มันมีคำว่าสวนน่ะ สวนตรงนี้มันอาจจะเป็นปัจจัยที่ดินก็ได้ ปัจจัยที่ดินก็ได้แต่พอเราเช็ค choice ปุ๊บเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างไหมคือข้อหนึ่ง สอง สาม ห้าเนี่ยมันพากันไปที่เป็นความหมายของปัจจัยทุนเลยอะแต่ข้อที่สี่เนี่ยจริงๆถ้าเราโฟกัสมะพร้าวก็เป็นทุนแต่ถ้าโฟกัสที่สวนก็จะกลายเป็นที่ดินมันกลายเป็นว่าข้อที่สี่นี่มันดูดิ้นได้ใช่ไหมฮะมันดูดิ้นได้ใช่ไหมโอ้พอเราดู choice ข้ออื่นประกอบประกอบไปแล้วเนี่ย choice ข้อที่สี่ก็เลยกลายเป็น choice ที่น่าตอบมากที่สุดแล้วข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ สี่ นั่นเองแต่จริงๆมะพร้าวก็ถือว่าเป็นทุนแล้วนะเพราะเป็นวัตถุดิบในการป้อนโรงงานแต่ข้อที่สี่ที่เดาได้ว่าข้อสอบเนี่ยคนออกเขาน่าจะให้โฟกัสที่คำว่าสวนสวนก็คือที่ดินนั่นเองอ่าก็จะกลายเป็นปัจจัยตัวอื่นแล้วเนาะมาดูข้อที่ยี่สิบสี่ครับการสูงขึ้นของราคาหน้ากากอนามัยในช่วงที่เกิดการระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นใหม่ในแทบทุกประเทศมาจากสาเหตุใดไม่สุดคำถามคือตรงนี้ keyword ราคามันสูงขึ้นน่ะ ราคามันสูงขึ้นโจทย์ถามว่าเพราะอะไร คือถ้าเราคิดตามกลไกราคาใช่ไหมกลไกราคาเอ๊ราคาสูงขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นคิดตามสิ พอราคาสูงขึ้นเนี่ย มันเป็นผลเกิดจากอะไรนะ เป็นผลเกิดจากอะไรราคาสูงขึ้นเกิดจากอะไรถ้าเราพูดถึง demand supply แล้วก็จะรู้ว่า demand supply เนี่ยราคาในตลาดเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับความอยากซื้ออยากขายถูกไหมครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคิดภาพตามนะถ้าเกิดคนอยากซื้อมากกว่าอยากขายเกิดอะไรขึ้นครับของก็จะเป็นเอ่ยขาดตลาด พอของขาดตลาดปุ๊บเป็นไงราคาไปครับมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมในทางตรงข้ามถ้าเกิดคนไม่อยากซื้อเลยแต่คนอยากขายเยอะมากก็จะเกิดภาวะเป็นไงเอ่ยของล้นตลาด พอของล้นตลาดปุ๊บสิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าทำก็คืออะไรฮะจะต้องมีการลดราคาลงมาใช่ไหมเพื่อให้ราคามันถูกลงข้อนี้โจทย์มันถามว่าอืมเขาถามว่าเอ๊ะทำไมราคาถึงสูงขึ้นนี่ไงเจอแล้ว แสดงว่าหนูจะต้องตอบข้อที่เป็นแถวบนถูกไหม ดูสิ ข้อไหนที่ตรงกับประโยคนี้ ต้องตอบข้อที่เลยตอบข้อที่สองนั่นเองนี่ไงข้อสองคือการเพิ่มขึ้นของอุปสงค์ในตลาดนี่ไง demand มากกว่า supply ใช่ไหม ข้อสองเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเนาะ มาดูกันต่อนะครับเมื่อกลุ่ม โอเปก ครับประกาศลดปริมาณการผลิตน้ำมันลงทำให้ราคาน้ำมันในตลาดสูงขึ้นเรื่อยๆๆๆโอเคนั่นแปลว่ามันเกิดภาวะอะไรเนี่ยน้ำมันมันไม่พอถูกไหม พอเขาลดราคาลดปริมาณน้ำมันลงเนี่ยมันจะเกิดภาวะน้ำมันขาดตลาดแล้วใช่ไหม น้ำมันขาดตลาดราคาน้ำมันก็เลยเป็นไงสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับเขาบอกว่าส่งผลต่อตลาดน้ำมันเบนซินซึ่งเป็นสินค้าที่จำเป็นของไทย โดยราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินในประเทศของเราก็จะสูงขึ้นด้วยเห็นไหมมันก็กระทบน้ำมันในบ้านเราเนาะและก็กระทบวิถีการชีวิตของใช้ชีวิตของคนในประเทศเราด้วยเขาจะถามว่าจากสถานการณ์ข้างต้น ถ้ารัฐบาลจะช่วยเหลือผู้บริโภคน้ำมันเบนซิน ช่วยผู้บริโภคน้ำมันเบนซินทำอย่างไรดีอ่าต้องดูก่อน รัฐเนี่ยเขาสามารถเข้ามาช่วยแทรกแซงราคาได้นะอันนี้คือน่าจะออกข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องการแทรกแซงราคานะครับซึ่งเราเรียนว่าแทรกแซงราคาก็มีประกันราคาขั้นสูงประกันราคาขั้นต่ำถูกไหมครับคราวนี้เนี่ยมาดูโจทย์ก่อนโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาช่วยใครล่ะ keyword ชัดมากเลยไฮไลท์ก่อนเลยช่วยผู้บริโภคถูกไหม เพราะว่าเอ๊ะเราช่วยผู้บริโภคตอนไหนอะของถูกไปหรือของแพงไปถ้าของถูกไปเนี่ยผู้ผลิตจะเดือดร้อนไม่ได้กำไรใช่ไหมฮะแต่ถ้าของแพงไปเนี่ยผู้บริโภคเดือดร้อนแล้วคนซื้อซื้อไม่ไหวของมันแพงมากๆเราก็จะเข้าถึงสินค้าไม่ได้แสดงว่าการช่วยผู้บริโภคเนี่ยมันคือการทำให้ราคา ต้องทำให้ราคาเป็นไงครับต้องทำให้ราคาไม่สูงเกินไปใช่ไหมต้องไม่ให้ราคาสูงเกินไป จดก่อนนะ เพราะว่าถ้าราคาสูงเกินไปเนี่ยคนซื้อจะเดือดร้อนแน่ๆเลยใช่ไหมครับอย่างนี้คืออะไรหรออย่าให้ราคาสูงไปกว่านี้แปลว่าสว่าสิ่งรัฐบาลจะต้องทำก็คืออะไรฮะต้องประกันราคาครับเขาเรียกว่าการประกันราคา ขั้น สูง ประกันราคาขั้นสูงจำเนาะแปลว่าอย่าให้ราคาสูงไปกว่านี้เพราะว่าถ้าราคาสูงไปเนี่ยคนซื้อจะเดือดร้อนใช่ไหมอ่างั้นเวลาเราประกันราคาขั้นสูงลองดูซิครับ อันนี้มารีวิวกันก่อนนะส่วนนี้คือ demand นี่คือ supply เป็นกราฟใช่ไหมครับนี่ระดับราคาเดิมที่มันเคย happy ตอนนี้ราคามันสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับดังนั้นรัฐบาลถ้าจะทำช่วยช่วยผู้บริโภคด้วยการที่ไม่ให้เขาซื้อในราคาที่มันสูงเกินไปใช่ไหมก็ต้องใช้วิธีการประกันราคาขั้นสูงอย่าให้ราคาสูงไปกว่านี้อ่าแสดงว่ารัฐบาลจะต้องตั้งราคาใหม่ตรงไหนคำตอบคือต้องตั้งราคาใหม่ด้านล่างจุดตัด ต้องตั้งราคาใหม่ที่มันอยู่ระดับใต้ดุลยภาพถูกไหมรัฐบาลจะต้องช่วยการตั้งราคาใหม่ใต้ดุลยภาพก็จะถือว่าเป็นการช่วยผู้บริโภคนะเพราะถ้าสูงไปกว่านี้ผู้บริโภคจะซื้อไม่ไหวใช่ไหมอันข้อนี้ตอบเลยดีกว่านี่ไงฮะ มันคือข้อที่สามนั่นเองนี่ไงการกำหนดราคาขั้นสูงในตลาดซื้อขายน้ำมันเบนซินนี่ข้อนี้จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะเราจะไม่ประกันราคาขั้นต่ำโอเคไหมฮะราคาขั้นต่ำนี่มันคือไม่ให้ราคาต่ำไปกว่านี้อันนี้แปลว่าต้องตั้งราคาสูงๆใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นคนช่วยช่วยผู้ผลิตน้ำมันแล้วนะครับตัดข้อที่สี่ทิ้งเนาะเพราะว่าการประกันราคาขั้นต่ำมันคือการช่วยผู้ผลิตแต่ว่าโจทย์กำลังพูดถึงการช่วยใครช่วยผู้บริโภคคนละกลุ่มกันนะค่าจ้างขั้นต่ำไม่เกี่ยวข้องเลยอืมข้อนี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับต่อมาข้อยี่สิบหกครับ การกำหนดลักษณะต่างๆของตลาดสินค้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ข้อสอบออกก็จะถามเรื่องตลาดเนาะเรื่องตลาดแล้วก็จะให้ลักษณะตลาดมาเขาบอกว่าลักษณะต่างๆต่อไปนี้เนี่ยข้อใดเป็นลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ที่มันเหมือนกับตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดอะไรก่อน ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ที่เหมือนกับตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเอาว่าเหมือนกันด้วยนะ เหมือนกันนะอ่ะมาดูดีกว่า ขอมารีวิวกันก่อนเจ้าตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยให้เรานึกถึงตลาดผักผลไม้เป็นไงฮะตลาดผักผลไม้สินค้าเป็นไงสินค้ามันเหมือนกันเลยมันเหมือนกันมันแบบเหมือนกันทุกประการด้วยนะผักผลไม้หน้าตามันคล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันใช่ไหมแสดงว่าตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยต้องเป็นสินค้าที่เป็นไงเอ่ย ที่ทดแทนกันได้ไม่กินร้านนั้นก็กินร้านนี้ได้หรอกใช่ไหมโอ้อันสินค้าเหมือนกันราคาก็เหมือนกันคุณภาพเป็นไงฮะมันก็เหมือนกันแล้วมันใช้ทุนไม่สูงมาก ใช้ทุนน้อยดังนั้นเนี่ยการเข้าออกตลาดเนี่ยก็จะเข้าออกตลาดได้อย่างเสรีตลาดผักผลไม้ผู้ซื้อผู้ขายรู้ข้อมูลเป็นอย่างดีใช่ไหมอันการโฆษณาอะไรเอ่ยมันไม่มีความจำเป็นเลยเพราะว่าทุกคนรู้ว่าของดีหน้าตายังไงอ่ะอันนี้คือตลาดแข่งขันสมบูรณ์แต่จริงๆนะแข่งขันสมบูรณ์แบบเป๊ะๆเนี่ยคือของต้องเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะแบบเหมือนทุกประการซึ่งในความเป็นจริงตลาดแบบนี้มันไม่มีจริงๆนะมันเป็นตลาดในอุดมคติครับเป็นการเรียกเพื่ออ่าเลขอนุโลมเรียกให้ใกล้เคียงแล้วก็ยอมเรียกตลาดเนี้ยกับตลาดกับพวกพืชผักผลไม้หรือตลาดพวกสินค้าขั้นปฐมภูมิเพราะว่ามันดูใกล้เคียงมากที่สุดแล้ว ส่วนตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดโอ้อันนี้ก็จะเป็นตลาดที่สินค้าก็จะมีความมันอาจจะไม่เหมือนกันทุกประการนะแต่มันก็มีความคล้ายคลึงมันมีความคล้ายกันล่ะคล้ายกัน ไม่ได้เหมือนเป๊ะถ้าเหมือนเป๊ะจะเป็นแข่งขันสมบูรณ์แต่นี้คือคล้ายกันคล้ายกันและก็ทดแทนกันได้ด้วย ทดแทนกันได้ไม่ซื้อร้านนั้นก็ซื้อร้านนี้ได้อ่าทดแทนกันได้นะครับมีมากมายหลายเจ้านะและแล้วก็อีกน้อยๆก็คือว่าทุนก็จะใช้ทุนน้อยดังนั้นก็จะมี รายใหม่ขึ้นมาเปิดง่ายมากนึกถึงชานมไข่มุกอ่ะชานมไข่มุกเป็นไงจริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกร้านนะมันคล้ายกันถามว่ากินชานมไข่มุกแทนกันได้ไหมก็กินแทนกันได้ร้านนั้นร้านนี้ก็กินกันได้อ่ะมันก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าไม่กินกินข้าวมันไม่ได้เงี้ยแต่ว่าแล้วก็มันใช้ทุนไม่มากก็จะเห็นว่าจะมีชานมไข่มุกเจ้าใหม่เปิดขึ้นใหม่ได้เรื่อยๆเลยอ่ะมันมีรายใหม่เกิดมาเรื่อยๆเนาะอ่ะเรามาดูก่อนว่าสิ่งที่มันมีเหมือนกันคืออะไรเนาะ แน่นอนสิ่งที่สองตลาดที่เหมือนกันคือผู้ซื้อผู้ขายจำนวนมาก กอไก่เนี่ยต้องใช้แน่นอนผู้ซื้อผู้ขายเป็นจำนวนมากมาดูขอไข่ผู้ผลิตไม่มีอำนาจในการกำหนดราคาอืมจริงๆจะบอกเลยว่า เอ๊ะตลาดพวกนี้ผู้ผลิตมีอำนาจนะเพราะว่าตลาดเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับกลไกราคาใช่ไหมอันผู้ผลิตมีอำนาจไม่ใช่ไม่มีมีเลย มีอำนาจ ข้อคอควายสินค้าเหมือนกันทุกประการอืมถ้าเหมือนกันทุกประการเลยเนี่ยจะกลายเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์มันจะไปมันจะกลายเป็นแข่งขันสมบูรณ์ เดี๋ยวครูเขียนก่อนนะครูให้ตลาดแข่งขันสมบูรณ์เป็นตัว A เนาะแล้วก็กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเป็นตัว B นะอันช้อยคอควายเนี่ยสินค้าเหมือนกันทุกประการเนี่ยจะกลายเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ เพราะว่ากึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะมันมีความแตกต่างกันแต่มันใช้ด้วยกันได้นะครับมันแค่คล้ายกันอันช้อยงองูเห็นช้อยงองูไหมช้อยงองูบอกว่าสินค้ามีความแตกต่างกันแต่ใช้กันได้อะอย่างเนี้ยโอเคอันนี้จะกลายเป็นเป็นเป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดดังนั้นเราตอบขอไข่คอควายแล้วก็งองูไม่ได้เพราะว่ามันเป็นลักษณะตลาดใดตลาดหนึ่งเนาะ คอควายถ้าเหมือนกันทุกประการขอให้เป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ไปเลยแต่ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์มันแตกต่างกันนะชานมไข่มุกมันแตกต่างกันนะแต่มันก็กินแทนกันได้ใช่ไหมล่ะเออต่อมาดูจอจานมีอุปสรรคในการเข้าออกตลาดเออตลาดเนี้ยสังเกตนะถ้ามีอุปสรรคการเข้าออกตลาดแปลว่าอะไรแปลว่ารายใหม่หรือเจ้าใหม่มันเกิดขึ้นได้ยากมากแสดงว่าตลาดประเภทนี้เนี่ยค่อนข้างมีการแข่งขันสูงมากคือทุกคนเข้าไปในตลาดนี้ยากมากหรือทรัพยากรอาจจะมีน้อยหรือมันต้องขออนุญาตนู่นนี่นั่นมากมายจนไม่สามารถเปิดรายใหม่ได้จริงๆจอจานเนี่ยมีอุปสรรคในการเข้าออกตลาดเนี่ยเท่าแบบสุดๆเลยนะคือตลาดผูกขาดตลาดผูกขาดมีเจ้าเดียวแปลว่าอุปสรรคเข้าไปหน้าใหม่ยากมากเลยใช่ไหมทุนสูงโคตรๆใช่ไหมหรือพวกตลาดผู้ขายน้อยรายซึ่งมันมีประมาณ สองสาม เจ้าสี่เจ้าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยถือว่าอุปสรรคเยอะมากอันตรงนี้เนี่ยอันนี้จะหมายถึงพวกตลาดผูกขาด ตลาดผู้ขายน้อยรายอ่ะ เพราะว่าถ้าเป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด และตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยจะถือว่าพวกพวกนี้จะต้องเป็นตลาดที่เข้าออกได้ง่ายพวกนี้จะเป็นตลาดที่เข้าออกง่ายนะฮะไม่ได้มีอุปสรรคมากขนาดนั้นนะ ฉะนั้นเราไม่ตอบเราไม่ตอบขอไข่คอควายงองูจออาจารย์เราว่าเราได้คำตอบแล้วนะ ใช่ไหมเราได้คำตอบแล้วนะมาดูซิ การเข้าออกตลาดเกิดขึ้นได้อย่างเสรีเห็นไหมว่าจอจานกับฉอชิงเนี่ยมันตรงข้ามกัน <laughs> แสดงว่าถ้าไม่ตอบจอจานก็ต้องตอบอะไรชอชิงเออนั้นนั้นชอชิงใช่ชอชิงนี่ใช่เลย แล้วก็ข้อสุดท้ายในระยะยาวครับหน่วยผลิตจะไม่มีกำไรเกินปกติอ่ะใช่ข้อนี้ยังไงก็ต้องตอบกอไก่ชอชิงชอช้างแน่นอนนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรเอ่ยตอบข้อสามอย่างแน่นอนเลยเห็นไหมเออนะครับอ่ะพอไหวนะพอไหวนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ข้อสอบออกบ่อยๆคือเรื่องตลาดต้องต้องวิเคราะห์ว่าตลาดแต่ละตลาดมีลักษณะเฉพาะยังไง แต่ข้อยี่สิบหกข้อนี้ถือว่าเอามาละเอียดมากเลยนะฮะต่อมาข้อยี่สิบเจ็ดข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสหกรณ์ในเมืองไทย อ่ะสหกรณ์ประกอบอีกหนึ่งข้อที่ข้อสอบออกเนาะวันสหกรณ์แห่งชาติตรงกับวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ใช่เลยแล้วบิดาแห่งสหกรณ์ไทยก็คือกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ถ้าบิดาสหกรณ์โลกคือโรเบิร์ตโอเว่นใช่ไหมโรเบิร์ตโอเว่นอ่ะอันนี้คือบิดาสหกรณ์โลกแล้วก็หลักการสหกรณ์ที่โอเว่นโอเว่นสร้างไว้เนี่ยก็กลายเป็นหลักสหกรณ์สากลด้วยนะอืมอันที่สามบอกว่าร้านสหกรณ์ร้านสหกรณ์ถูกจัดตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โห ช้อยข้อนี้ ยากมากคือปกติเด็กเด็กไทยทั้งประเทศจะเรียนว่าสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยคือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ที่พิษณุโลกเรียนกันแค่นี้แหละแล้วในสหกรณ์เนี่ยมันเป็นสหกรณ์การเกษตรเพราะว่าสหกรณ์แรกของของประเทศไทยอ่ะคือช่วยเหลืออาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักใช่ไหมแต่ข้อแต่ช้อยข้อนี้โหพีคมากคือเล่นมาถามสหกรณ์ประเภทอื่นอันนี้คือสหกรณ์ร้านค้าสหกรณ์ร้านค้าอย่างแรกคือสหกรณ์เสนา อืมเห็นความโหดไหม <laughs> แปลว่าจากนี้ไปจะมาท่องสหกรณ์แรกของไทยไม่ได้นะต้องมานั่งท่องสหกรณ์แห่งแรกของแต่ละประเภทด้วยโอ้โหโคตรโหดเลยแต่ข้อนี้โหดจริงนะ ข้อสามถูกแล้ว ต่อมารูปแบบสหกรณ์ไลฟ์แฟชั่นเป็นสหกรณ์กู้ยืมที่มีขนาดเล็กสมาชิก รับผิดชอบร่วมกันทำให้ส่วนการควบคุมอันนี้ก็ใช่และนี่คือสหกรณ์ที่ประเทศไทยเนี่ย ได้เป็นแม่แบบมาก็เป็นตัวอย่างมาจากสหกรณ์จากประเทศเยอรมนีอันนี้ก็เป็นสหกรณ์ที่รับแม่แบบมาก็ถูกถือว่ายากในข้อนี้ข้อนี้ตอบข้อที่ตอบข้อที่ห้านะข้อที่ห้า ข้อที่ห้าจะบอกว่าทำไมผิด ประเภทสหกรณ์ไทยที่จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์มีห้าประเภทผิดลอยไม่ได้มีห้าประเภทนะมีตั้งแปดประเภทแน่เออก็จะมีหนึ่งเลยคือสหกรณ์นะฮะสหกรณ์การเกษตรใช่ไหมสองสหกรณ์นิคมสามสหกรณ์ประมงสี่สหกรณ์ออมทรัพย์ใช่ไหมห้าสหกรณ์ร้านค้ามีอีกนะหกสหกรณ์บริการเนี่ยเนี่ยไม่มีไหมเจ็ดสหกรณ์เครดิตยูเนียน แล้วก็สุดท้ายเขาก็เขียนปลดล็อกว่าแปดคือสหกรณ์อื่นๆ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ แค่ห้ามันมีตั้งมันมีตั้งเยอะเลยคราวนี้สิ่งที่น่าสนใจคือว่ามาดูสหกรณ์แต่ละประเภทหน่อยซิให้ความรู้เพิ่มอย่างสหกรณ์การเกษตรคือเพื่อช่วยเหลืออาชีพเกษตรกรใช่ไหมเรื่องของการฝากเงินกู้เงินใช้สินเชื่อในการเกษตรเนาะแต่ถ้าเกิดหนูเป็นเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินให้เดินไปยังสหกรณ์นิคมเพราะสหกรณ์นิคมคือให้เช่าที่ดินสำหรับเกษตรกรในราคาที่มันถูกแต่ถ้ามีที่ดินอยู่แล้วไปสหกรณ์เกษตรเลยนะอืมจริงสหกรณ์เกษตรที่เขาทำงานไกลถึงขั้น รับซื้อหาธุรกิจจัดจำหน่ายสินสินค้าเกษตรด้วยนะไม่ใช่แค่ฝากกู้เงินเพื่อไปลงทุนเกษตรอย่างเดียวสหกรณ์ประมงนี่ช่วยอาชีพประมงสหกรณ์ออมทรัพย์อันนี้จะเหมือนธนาคารนะฮะคือรับฝากเงินเป็นหลักเน้นการเอาเก็บเงินเพื่อการลงทุนเป็นหลักอย่างนี้สหกรณ์ร้านค้านี้เป็นสหกรณ์เดียวในบรรดาทั้งหมดที่ไม่รับฝากเงินนะเพราะสหกรณ์เน้นนี้เน้นขายของอย่างเดียวเน้นขายของอย่างเดียวขายของราคาถูกด้วยเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเหล่าสมาชิกสหกรณ์ร้านค้าไม่ได้ทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย no ไม่ได้มาเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะฮะเขารับของมาเพื่อขายราคาถูกไม่ได้หวังกำไร สหกรณ์บริการล่ะมันคือสหกรณ์ที่เน้นบริการคนที่อาชีพเดียวกันหรือว่าคนที่เดือดร้อนเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาจอยกันเพื่อมาแชร์ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันเนาะสหกรณ์เครดิตยูเนียนถือเป็นสหกรณ์อเนกประสงค์เป้าหมายมันไม่ได้ชัดเจนแต่หลักๆคือรวมกลุ่มคนที่อาชีพเหมือนกันก็ได้ หรืออยู่ในพื้นที่เดียวกันก็ได้หรือทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้คือมันเปิดกว้างมากก็แล้วแต่ว่าภารกิจจะดันอะไรนะอ่ะนี่จะเป็นสหกรณ์หลักๆเจ็ดอย่างที่ข้อสอบชอบเล่นและวนๆไปเป็นสหกรณ์หลักในเมืองไทยครับ แต่สหกรณ์ไทยแห่งแรกเป็นสหกรณ์เพื่อการเกษตรเนาะซึ่งก็เข้ามาในสมัยรัชกาลที่หกนั่นเองครับ ต่อมาข้อยี่สิบแปดข้อใดคือเศษหลักของการมีการอัญเชิญหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเอาจริงๆจะบอกนักเรียนว่าแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเริ่มเข้ามาในใช้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจครั้งแรกในราชในแผนในแผนที่เก้าอ่าต้องจำก่อนแผนเก้าเป็นแผนแรกเลยที่นำอัญเชิญหลักการนี้เข้ามาแล้วก็จากนั้นตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่เก้า run through ไปเรื่อยๆจนถึงฉบับปัจจุบันซึ่งตอนนี้เป็นฉบับที่สิบสามนะฮะ สิบสามนะ เพิ่งเริ่มใช้เมื่อวันที่เนี่ยหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเวลาเขาประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจครับเขาก็จะประกาศไม่ได้รันตามวันปีใหม่หนึ่งมกราคมนะโนเขาจะรันตามปีงบประมาณแผ่นดินนั่นแปลว่าหนึ่งตุลาเนี่ยคือเพิ่งสตาร์ทแผนฉบับที่สิบสามก็ยังมีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆ เข้ามาครั้งแรกเนี่ยสมัยแผนเก้าซึ่งกำลังจะบอกหนูว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรง แล้วคนก็ตกงานเยอะคราวนี้ก็เลยกลับมาหวนคิดว่าคนเราก็ควรจะแบบว่าเวลาพัฒนาเศรษฐกิจหรือพัฒนาประเทศเนี่ยก็คงต้องมีภูมิคุ้มกันใช่ไหมอ่ารอรับหรือว่าไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวได้ดังนั้นแนวคิดของการ วางแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่มีภูมิคุ้มกันในประเทศอะไรเงี้ยก็เลยถูกเอามาใช้ตั้งแต่แผนฉบับที่เก้าเป็นต้นไปและนี่คือสาเหตุหลักนะ ที่นำเข้ามานะครับ ข้อยี่สิบเก้าครับเงินเฟ้อที่เกิดจากการเพิ่มขึ้นของค่าจ้างแรงงานเป็นเศษเงินเฟ้อในข้อใดอ่านิดนึงก่อนเงินเฟ้อเนี่ยสาเหตุมันมีสองทางนะมันเกิดจากอุปสงค์หรืออุปทานก็ได้มาดูก่อนนะถ้าเกิดจากอุปสงค์คือเกิดจากการที่เรามีปริมาณเงินมาก พอปริมาณเงินมากใช่ปะแล้วก็ซื้อมากกว่าซื้อเยอะมากๆเลยพอเราซื้อเยอะมากๆเนี่ยของก็เริ่มขาดตลาด พอของขาดตลาดปุ๊บราคาเป็นไงเอ่ยก็จะเริ่มแพงขึ้นนี่แหละฮะเฟ้อแล้ว เพราะสถานการณ์ที่บอกว่าเฟ้อคือให้ดูที่ดัชนีราคาเมื่อไหร่ก็ตามที่ดัชนีราคาเนี่ยมันสูงขึ้นคำว่าดัชนีราคาคืออะไรหรอคือราคาสินค้าในตลาดนี่แหละครับโดยเฉลี่ยมามาดูภาพรวมกันว่ามันแพงขึ้นใช่ไหมนี่คือเฟ้อแล้วอันนี้คือเฟ้อที่เกิดจาก demand เกิดจากอุปสงค์ แต่ถ้าเฟ้อเกิดจาก supply supply แปลว่าความอยากขายใช่ไหมเกิดจากพ่อค้าก็จะเกิดจากเช่นคุณพ่อค้าเนี่ยอาจจะไปเจอ วัตถุดิบอ่าหรือว่าค่าแรงค่าจ้างที่มันแพงมากๆเลยเห็นไหมพอเขาเจอวัตถุดิบหรือค่าจ้างที่แพงมากๆเขาก็เลยไปตั้งราคาให้มันเป็นไงเอ่ยแพงขึ้นนั่นเองเห็นไหมก็เลยเฟ้อ เห็นอย่างอันนี้เป็นเศษจากจาก supply หรือจากอุปทาน ไม่งงนะคราวนี้โจทย์บอกว่าอะไรอ่ะโจทย์บอกว่าเงินเฟ้อที่เกิดจากการเพิ่มขึ้นของค่าแรงงานเป็นเศษของเงินเฟ้อในข้อใดแน่นอนฮะมันเป็นการเฟ้อที่เกิดจาก supply มันเป็นเรื่องของต้นทุนไงเพราะว่าพ่อค้าเขาต้องจ่ายต้นทุนก็คือวัตถุดิบหรือค่าแรงที่สูงขึ้นมันก็เลยทำให้เขาเลยต้องไปตั้งราคาให้มันแรงขึ้นหรือแพงขึ้นนั่นเองก็เท่ากับว่าของแพงก็คือเฟ้อเลยเนาะข้อนี้ตอบข้อที่สี่นั่นเอง ต่อมามาสามสิบถึง รัฐบาลจะก่อหนี้สาธารณะเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดอ่ะตั้งสติก่อนนะหนี้สาธารณะเป็นหนี้ที่รัฐบาลสร้างขึ้น ก่อขึ้นมาเนี่ยเพื่อความจำเป็นความจำเป็นของเขาเช่นอาจจะต้องมีโปรเจกต์ใหญ่สำคัญสำคัญแล้วมันใช้เงินเยอะมากอะทุกคนเขาเลยไม่มีเงินในประเทศก็ต้องไปก่อหนี้ไปกู้เงินจากข้างนอกเข้ามาใช่ไหมฮะหรือบางทีการก่อหนี้สาธารณะเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ ตอนนี้เนี่ยเรามีรายจ่ายเยอะมากเลย รายได้น้อยมากเงินไม่พอแล้วที่จะใช้ใช่ไหมก็เลยต้องไปก่อหนี้สาธารณะมาโอเคเปล่าส่วนใหญ่ การก่อหนี้สาธารณะเนี่ยมันจะเกิดช่วงที่เกิดภาวะเงินฝืด เพราะว่าอะไรรู้ไหมมาดูรูปนี้กันเพราะว่าพอเกิดภาวะเงินฝืดเงินฝืดคือคนมีเงินในมือน้อย ตรงนี้มีเงินน้อยเห็นไหมประชาชนมีเงินน้อยมาก นะประชาชนมีเงินในมือน้อยมากรัฐบาลก็เลยต้องแบบว่าจ่ายเยอะเลยเพื่อเอาเงินเนี่ยไปให้ประชาชนให้ประชาชนเนี่ยมีเงินมากขึ้นเห็นไหมพอรัฐบาลจ่ายเยอะๆเนี่ยเห็นไหมรัฐบาลทำงบประมาณแบบขาดดุลเนี่ยเงินรัฐบาลก็จะหายไป พอหายไปปุ๊บเลยต้องก่อหนี้สาธารณะเพื่ออะไรฮะเพื่อให้มีเงินเพื่อมาเติมเงินที่มันหายไปนั่นเองอ่าดังนั้นเนี่ยการก่อหนี้สาธารณะเนี่ยมันก็จะมักเจอพร้อมๆกับการแก้ปัญหาเงินฝืด ใช่ไหมแก้ปัญหาเงินฝืด คราวนี้มาดูซิเขาบอกว่ารัฐบาลจะก่อหนี้เกิดจากเหตุใดมาดูกันข้อหนึ่งเนี่ยราคาสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอุ๊ย ถ้าหนูเจอ keyword ตัวนี้เนี่ยแปลว่าเงินเฟ้อ เงินเฟ้อแปลว่าช่วงของแพง จะเกิดจากคนซื้อมากหรือว่าราคาสูงขึ้นแล้วก็ว่าไปแต่ถ้าของแพงคือเฟ้อแน่ๆตัดหนึ่งทิ้งไปเลยเพราะว่าเราเรียนแล้วว่าก็หนี้สาธารณะเนี่ยมันต้องเป็นการแก้เงินฝืดใช่ไหมทุกคนนี่ตัดทิ้งมาเลยนะฮะดูต่อตัดอีกตัดข้อที่ สี่การขยายตัวทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเนี่ยอัตราสูงนักเรียนฮะคำว่าการขยายตัวเศรษฐกิจเพิ่มเติมขึ้นเนี่ย การขยายตัวเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจขยายตัว เป็นช่วงที่เศรษฐกิจขยายตัวคำว่าเศรษฐกิจขยายตัวแปลว่าตรงกลางมันป่อง คนมีเงินในมือมากทุกคนจำไหมนะเวลาเขาบอกว่าเศรษฐกิจขยายตัวแปลว่าอะไรแปลว่า ตรงกลางมันขยายตัวตรงกลางมันป่องตรงกลางคืออะไรตรงกลางคือเงินของประชาชนไงแปลว่าเศรษฐกิจขยายตัวคือช่วงที่คนมีเงินในมือมากเฮ้เห็นรูปนี้เป็นไงฮะ รัฐบาลไม่จำเป็นต้องมาปล่อยเงินให้ประชาชนเลยเพราะประชาชนเป็นไงมีเงินเยอะอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าขยายตัวมากๆๆๆๆๆอนาคตจะเกิดปัญหาเงินเฟ้อก็ได้นะอันข้อที่สี่เนี่ยไม่ต้องเลยตัดทิ้งตัดอีกตัดข้อที่สามด้วยรัฐบาลต้องการนโยบายงบประมาณแบบเกินดุลเอาละเกินดุลแปลว่ามีรายได้มากกว่ารายจ่าย รัฐบาลทำงบประมาณแบบมีรายได้มากกว่ารายจ่ายแปลว่ารัฐบาลจะมีเงินเหลือเยอะมากจะมีเงินเหลือเงินเก็บเยอะมากเลยเงินเหลือเงินเก็บเขาเรียกว่าเงินคงคลัง เราเพิ่งพูดไปตะกี้ว่าอะไรนะก่อหนี้เราจะก่อหนี้เมื่อไรเมื่อไม่มีเงินเหลือเมื่อไม่มีเงินเหลือใช่ไหมเพราะว่าจ่ายเยอะกว่าได้แต่ช้อยสามเกินดุลแปลว่าได้มากกว่าจ่ายอย่างนี้จะไปก่อหนี้ทำไมในเมื่อมีเงินเหลือเยอะใช่ไหมตัดสามทิ้งไปเลยอ้าวตัดอีกนะตอนนี้เหลือข้อสองกับข้อที่ห้า สองกับข้อที่ห้า ข้อที่ห้ากลไกราคาในประเทศทำงานไม่ได้ ไม่เกี่ยวเลยอะ ไม่เกี่ยวเลยประโยคนี้ไม่เห็นเกี่ยวเกี่ยวข้องเลยเราจะก่อนหนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้หรอไม่เกี่ยวตัดทิ้งไปเลยข้อนี้ตอบข้อที่สองเลยแล้วดูซิจริงไหม การลงทุนภาคเอกชนลดลงคำว่าลงทุนภาคเอกชนเอกชนก็คือประชาชนไงเธอ การลงทุนของเอกชนหรือประชาชนมันลดลงนักเรียนจำไว้นะเวลาการลงทุนมันลดลงเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าคนไม่มีตังค์ แปลว่าเอกชนไม่มีตังค์ใช่ไหมไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แล้วก็ไม่มีตังค์จ้างแรงงานด้วยคนก็ตกงานด้วยไหมแล้วเราเคยพูดแล้วว่าช่วงที่ คนไม่มีตังค์ใช่ไหมระบบเศรษฐกิจไม่มีปริมาณเงินเลยแล้วคนก็ตกงานมากๆเนี่ยนะอันนี้มันเป็นสถานะของเงินฝืดนะ เงินฝืดคนตกงานเศรษฐกิจซบเซาลงทุนได้นิดเดียวนี่คือภาวะของเงินฝืด แล้วก็เกิดว่าฝืดถึงขั้นคนไม่สามารถไปถอนตังในแบงค์ได้เนี่ยก็เรียกว่าเงินโคตรฝืดเราเรียกว่าภาวะเงินตึงตัวใช่ไหมอันช้อยที่สองอ่ะเงินฝืดปุ๊บแปลว่าคนไม่มีตังค์เห็นไหมประชาชนไม่มีเงินแฟบมากรัฐบาลจำเป็นต้องปล่อยเงินไปช่วยประชาชนต้องรัฐบาลต้องจ่ายมากกว่าได้ พอจ่ายมากกว่าได้ปุ๊บจะมีเงินหายไปเยอะก็ต้องก่อหนี้งั้นข้อที่สามจำเป็นต้องก่อหนี้สาธารณะครับเพื่อจะได้เอาเงินเนี่ยไปปล่อยให้ประชาชนให้เศรษฐกิจเนี่ยมันมีเงินมากขึ้นนั่นเองครับตอบข้อที่สองนั่นเองมาโหข้อนี้เหนื่อยนะกว่าจะได้ทั้งข้อสามสิบเอ็ดมา ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ <coughs> มาดูกันนะฮะ ถูกต้อง keyword ก่อนถูกต้องข้อหนึ่งแต่ละประเทศในโลกมีระบบเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน จึงต้องแลกเปลี่ยนกันจริงเหรอ ทุกวันนี้เราค้าขายระหว่างประเทศกันนี้เพราะว่าระบบเศรษฐกิจต่างกันเหรอไม่ใช่ไหมเราเราเราแลกเปลี่ยนกันเพราะเราต้องการอะไรสินค้าหรือเปล่าเราต้องการบริการนะป่ะเออดังนั้นแสดงว่าที่เราแลกเปลี่ยนสินค้าบริการกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่สามารถทำสินค้าที่เธอทำได้เราไม่มีทรัพยากรที่เธอมีเราไม่มีวัตถุดิบเหมือนที่เธอมีเราไม่ได้มีเทคโนโลยีในการผลิตเหมือนที่เธอมีหรือผลิตในประเทศเราต้นทุนอาจจะแพงกว่าประเทศเธอดังนั้นไปซื้อของเธอง่ายกว่าไหมดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราค้าขายกันเพราะความแตกต่างของสินค้าวัตถุดิบเทคโนโลยีต้นทุนต่างหากไม่ใช่เพราะระบบเศรษฐกิจที่ต่างกันอ๋อเพราะทุนเป็นทุนนิยมเหรอเราเลยต้องแลกเปลี่ยนไม่ใช่ตัดข้อหนึ่งทิ้งนี่มันหลอกเรามากๆนะ ดูข้อสองสิประเทศที่ส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตรจะขาดดุลการค้ากับประเทศคู่ค้าเสมอ ฟันธงไปไหมเนี่ยฟันธงไปไหมเนี่ยฟันธงไปไหมเนี่ยประเทศที่สินค้าเกษตรแบบโปรโปรดีๆเลิศๆก็มีนะอย่างเช่นนิวซีแลนด์อ่ะนิวซีแลนด์อ่ะโหประเทศเขาเน้นส่งออกสินค้าเกษตรเลยนะใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้ขาดดุลการค้านะเพราะสินค้าเกษตรเขาแบบอัปเกรดมากๆมีการแปรรูปด้วยทำให้มันมีการเพิ่ม value เพิ่มมูลค่าดังนั้นดังนั้นประโยคนี้ไม่จริงเสมอฟันธงอะไรฟัน choice ไหนฟันธงหนูตัดทิ้งมาเลย choice ไหนของสังคมนี่มันดูฟันธงเกินไปตัดทิ้งมาเลยต่อมาข้อที่สามทุกประเทศพยายามพัฒนาการผลิตเพื่อให้ต้นทุนต่ำสุดเพื่อให้สามารถส่งออกสินค้าได้ทุกชนิด จริงเหรอประโยคนี้จริงเหรอ เราพยายามให้ต้นทุนต่ำเพื่อจะส่งทุกชนิดเหรอไม่ไม่เราส่งออกทุกชนิดไม่ได้ถ้าเราไม่มีเทคโนโลยีที่มากพอเราไม่มีวัตถุดิบในการทำมันเราก็จะส่งออกทุกชนิดได้ยังไงใช่ไหมฮะ ไม่งั้นไม่งั้นจะเกิดการค้าระหว่างประเทศได้อย่างไรเนาะตัดข้อที่สามทิ้งอืมเหลือสี่กับห้าเลือกกันดีกว่า ข้อที่ห้าการค้าระหว่างประเทศทำให้เกิดการเลียนแบบการบริโภคโอเค แล้วก็เป็นการสร้างโอกาสทางการค้าให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาจริงเหรอไอการเลียนแบบนี่เป็นการสร้างโอกาสใช่ไหม นี่กำลังส่งเสริมให้ไม่เคารพทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย ข้อนี้ตอบข้อที่สี่ดีกว่าครับข้อที่สี่พลเมืองแต่ละประเทศมีความชำนาญในการผลิตสินค้าต่างชนิดกันเห็นไหมความต้องการต่างกันเลยเกิดการค้าระหว่างกันนี่ไงเพราะว่าเธอเชี่ยวผลิตเชี่ยวชาญผลิตตัวนั้นฉันเชี่ยวชาญผลิตตัวนี้เราเลยเป็นไงต้องแลกเปลี่ยนกันนั่นเองครับข้อนี้ตอบข้อที่สี่นั่นเองครับนี่ทั้งหมดก็จะเป็นลักษณะของข้อสอบในสาระเศรษฐศาสตร์ที่ออกข้อสอบเข้ามาอะไรบ่อยๆครับอย่าลืมกลับไปทำโจทย์ทบทวนนะรับรองว่าทำข้อสอบได้แน่นอนวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ